จากวันก่อนๆที่แบบว่าใช้ฉายนะ วันนี้นี่คือแฟบเหลือเกินทันปะเนี่ยมองทันปะเนี่ย นี่คือเพื่อนๆฮัลโหลฮัลโหลนี่นี่ขึ้นแล้วนะนี่คือออฟแมวผมขึ้นแล้วนะเว้ย เติมเกมกับ Majestic Shop นะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คใหญ่แพ็คกลางหรือแพ็คเล็กนะครับผมก็สามารถเติมได้ทั้งแบบรหัสผ่านนะครับล็อกอินนะครับก็จะถูกที่สุดนะครับหรือจะเติมแบบ ยู ไอ ดี ก็ได้นะครับสะดวกนะครับปลอดภัยด้วยแค่เลข ไอ ดี ก็ถูกลงเช่นเดียวกันนะครับผมและยิ่งพิเศษไปกว่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเติมผ่านช่องทางของ LINE Official ของ Majestic Shop สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเติมมากกว่า สองพัน บาทขึ้นไปได้รับส่วนลดทันที ห้าสิบ บาทครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AikQ Channel กันอีกแล้ว วันนี้เราจะพัฒนาตัวละครเหมือนเดิมนะครับ เริ่มต้นด้วยการย้ายออฟแมวตีบงตีบวกอะไรเงี้ยจริงๆมันมี quest ตีบวกด้วยนะครับ quest รายวันตีบวกสามครั้งเอาจริงปะ เอาจริงปะใจร้ายก็ผมเกินไปปะเนี่ย แล้วก็มี quest ของ Kingdom Pass อยู่แล้วอ่ะอีกสองครั้งก็เลยอ่ะเดี๋ยวรวบยอดตีบวกทีเดียวเลยยังขาดอีกหนึ่งชิ้นนะครับผมที่ยังไม่ได้เป็นบวกแปดนั่นก็คือรองเท้าของเรานั่นเองนะครับนอกนั้นก็แปด แปด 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 แปดหมดแล้วครับนอนๆมาเดี๋ยวเรามาตีบวกกันก่อนแล้วกันครับจะได้ปลดหน้า Kingdom หน้าหนึ่งเราจะได้ไปดูว่าเออ quest หน้าถัดไปมันจะมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยใส่ตีบวกให้มันดูว่าเราเหลือแค่เนี้ยชิ้นเนี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันแปดแล้วเนี่ยแปด แปด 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 แปดเนี่ยมันเหลือแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวที่ยังเป็นข้อด่างพร้อยอยู่เนี่ยครับเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณยายมีเวทมนต์ชนิดหนึ่งที่ซ่อมแซมกระดูกเฒ่าของข้าได้มาตรงนี้นะครับผมกดท่าทางส่งจูบให้ตัวนี้ไปแล้วก็คุยที่เตาหลอมกด refine กดที่รองเท้าติ๊กออกติ๊กออก ทำใจเย็นๆ หายใจเข้า หายใจออก easy easy กดแบบนิ่มนวลแล้วค่อยๆ ปล่อยอย่างนุ่มนิ่ม หนึ่ง สอง สาม ยาวกันไป <laughs> ยาวกันไป มา คอนเทรานะครับ เริ่มที่แนวหนึ่ง ย้ายไปแนวสองครับ ย้ายไปแนวสามครับ กลับมาแนวหนึ่งครับ แล้วก็ กด B Wing ครับคุยกับเตาหลอมครับกดเข้าไปที่ refine ครับกดที่หอกหนึ่งครั้งไปหอกอันที่สองไป talisman ไปประดับไปประดับไปรองเท้าไปผ้าคลุมไปเสื้อกลับมาหอกอีกโอ้โหวนไปสักรอบหนึ่งนะครับวนวนกลับมาแล้วก็อยู่ที่ตรงนี้ครับถอดออกครับ ไป มา ต่อเนื่องจ้า อันนี้ต้องให้อีตัวกังหันเนี่ยมันอยู่กลางจอนะ ซึ่งเราต้องขยับอีกนิดนึงนะโอเคนี่กลางจอแล้วนะครับ เติมเกมคุ้มๆนี่เติมร้านไหนดีครับ เติม Majestic Shop รับเติมเกมราคาถูกครับ แต่เติมเกมเอาไว้ทีหลัง ตอนนี้ตีบวกกันก่อน ไป ยังเหนียวยังเหนียวเหนียวตรงไหนว่าลงไปหนึ่งบวกแล้วไม่ใช่เหรอ จริงๆเหลือตีบวกอีกครั้งหนึ่งจะครบสามสิบ quest ไม่มีทรงไม่มีสูตรแล้วละได้อีกสักคลิกหนึ่งไปกลับมาเจ็ดก็ยังดีครับนะโมพุทธายะรักกูหลงกูร้องไห้หากูเพียง แดงแดงไปเลยแดงแดงไปเลยละกัน จากวันก่อนๆที่แบบว่าใช้ฉายนะ อ๋อ เฮ้ย วันนี้นี่คือแฟบเหลือเกินปวดร้าวทรมานจิตใจเหลือเกินรองเท้ากูแดงไปแล้วอันนึงนี่ยังมีแดงมาเพิ่มอีกอันนึงกูจะต้องแดงไปอีกสักกี่อันมันถึงจะพอใจเหนื่อยเหลือเกิน แต่ยุคหมดใจมันก็หมดใจจริงนะ อีกอย่างหนึ่งเลยที่เป็นแรงดึงดูดให้เราเล่นก็คือเมื่อเราจะเล่นหรือจะเลิกอะไรใดๆอะครับและเราบังเอิญพัฒนาของได้อะเข้าใจปะกูจะเลิกแล้วแล้วแบบเหี้ยไปกดตีบวกไอ้เหี้ยแม่งติดไปกดตีบวกแม่งติดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยไปทำนู่นนี่นั่นแม่งแบบเหี้ย อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นดาบสองคมนะถ้าเกิดว่าเราแบบไปกดปุ๊บลงมาหกลงมาห้าลงมาสี่จิตใจแม่งคงแบบพังทลายแต่ถ้าถามว่าผมเคยมีจุดนั้นไหมไม่เคยมีครับเพราะว่าทุกครั้งที่ผมตีบวกหรือหรือพัฒนาตัวละครใดๆเนี่ยจะเตรียมใจไว้เสมอว่าแบบถึงต่อให้มันลดเราก็จะรับมันได้เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่มีจุดที่แบบว่าดาวจนถึงขั้นแบบไม่ไหวว่าเล่นต่อไม่ไหวไม่มีนะเว้ยและทุกครั้งที่ผมตีบวกผมจะเตรียมมาเผื่อลดไปแล้วอะถ้าเกิดว่าสังเกตผมในคลิปเก่าๆเนี่ยตีบวกครั้งนึงนี่กูเตรียมมาเลยยี่สิบคลิกอะไรอย่างเงี้ยสิบห้าคลิกอะไรอย่างเงี้ยเตรียมมาเผื่อๆไว้แล้วว่าอ่าถ้าลดกูเอากลับมาได้ก็จะเผื่อๆไว้ประมาณนี้นะครับก็เลยไม่ค่อยมีช็อตที่มันแบบ fail แล้วแบบรับไม่ไหวพังทลายอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีครับมันเป็นเหตุผลที่ผมยังไม่เลิกด้วยเข้าใจปะเราไม่มีจุด drop จุด down อะครับเราก็เลยไม่รู้สึกว่าเรารับไม่ไหวอะสำหรับเกมนี้นะเพราะว่าทำทุกครั้งผมจะมี safe zone อยู่ของตัวเองอยู่ปะ เรามาย้ายออฟแมวกันต่ออ้อก่อนจะย้ายออฟเดี๋ยวขอเช็ค ดี พี เอส ตัวเองก่อนแล้วกัน ขณะนี้ ดี พี เอส ของเราน่าจะประมาณร้อยกว่าๆนะครับ โดยใส่เซตนี้น่าจะประมาณ ร้อย เอ็ม เศษๆแล้วกัน คิดว่านะ ปลดบวกแปดแล้วเหรอครับ ใช้กันลดไหม ล่าสุดไม่ได้ใช้ครับ จริงๆก็ใช้มาตลอดแหละ ประมาณ สามสี่ คลิกแล้ว แล้วแบบพอการลดมันหมดแล้วคนดูใน stream เขายุไง ปั่นอะไรเงี้ยก็เลย อ่ะ เอาซะหน่อยวะ กดไปนะครับ ไปกดอีกประมาณ สอง คลิกนะครับ ขึ้นบวกแปด ก็ถือว่าดีดีดีครับ ดีแล้วขึ้นบวกแปด น่าจะนิ่งๆแล้วแหละ ประมาณ ร้อยเก้า เต็มที่ก็น่าจะ ร้อยสิบ ล้านเนี่ย สิบเอ็ด เอ็ม ในนี้ก็คือ ร้อยสิบ ล้านแล้วกันครับ มาไปย้ายออฟกันดีกว่า ย้ายออฟกันก็เหมือนเดิมครับ เข้ามาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ มอลล็อก ผมมี สามร้อยห้าสิบสอง ก้อนตอนเริ่มนะครับ ย้ายไปมอลล็อกเลเวลสิบครับ แล้วก็ไปอีสุดเลเวลเก้าครับ โอเค แล้วคราวนี้เราก็ไปดันเลเวลอีสุดขึ้น เพราะว่าการดันขึ้นจากปายอน ถ้าเกิดว่าเราย้ายต่อไปเป็นปายอนแปดอะปายอนแปดไปสิบอะมันเหนื่อย ออฟแมวปายอนมันแพงนะครับ เนี่ยออฟแมวอีสุดเสื้อผ้ามันก้อนละ แปดพัน แต่ถ้าเป็นปายอนแม่งก้อนละ หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นก็ทำอีสุดก็ได้ มีทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด ก้อน กดได้ราวๆ แปด คลิก น้ำหนึ่ง ไป ฟอร์มเลดครับ อยากได้กันมังกรเนี่ย ผมกลัวมังกรพ่นไฟใส่หน้าเลเวลแปดไปเลย อยากได้การเผาสัตว์ก็ได้ อยากได้การเผาสัตว์เลเวลสิบอ่ะ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากได้ตัวเนี้ย เพราะว่าเดี๋ยว patch หน้าพวกเผ่าสัตว์มันจะมาเยอะเว้ย map โคโมโดเผ่าสัตว์มันจะมาเยอะ ไอ เอาว่ามีคนสมัคร member ขออะไรที่มันดีๆ เป็นกำลังใจให้ใจชื้นหน่อยเถอะวะแม่งเอ้ยได้คลิกสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆ ออกแปดรัวๆเลยวะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันแปดเลยเนี่ยแปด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  ไอ้เหี้ยทำไมมันออกแปดรัวๆเลยวะ หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้า เลเวลสิบหน่อยครับจิ้งจกตุ๊กแก นั่นมันยีราฟ ขอให้การที่แคมีเข้ามาในช่องจงดลบันดาลพรให้กับผมติดเลเวลสิบด้วยเถิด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  เลเวลแปด กูเบื่อแล้วเนี่ยเงินไม่ใช่ประเด็นเนี่ยเอาดูดูดูเงินไม่ใช่ประเด็นนะครับเงินยังเหลืออีกห้าล้านเพชรอะแต่ประเด็นคือแม่งไม่มีคนขายของเนี่ยสิบหกก้อน ไม่พูดพร่ำไม่ทำเพลง สิบแล้ว กัน demon ไปครับน้องๆ demon ตีพี่ไม่เข้าแล้วครับ กูเหนื่อยเหลือเกินว่ะกับการย้ายออฟเมลเนี่ยเหนื่อยกับตอนที่แม่งไม่มีของนี่แหละและถ้าไม่อยากจะตาบอดนะครับผมก็ไปดูช่องจานฟุกสิมึงมาดูช่องอะไรช่องนี้ละเออเนี่ยแว่นออฟตัสซีโร่เนี่ยเพื่อนๆเห็นหรือเปล่ามันมีโลโก้ป่าวะนี่ออฟตรัสเนี่ยออฟตรัสเนี่ยเห็นป่ะกูไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ก็สปอนเซอร์ให้พี่ฟุกแล้วกันครับยังไงก็ใส่โค้ดนักลาดไลฟ์ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่อยากจะตาบอดเพราะการดูช่องผมมันมีแสงสะท้อนวิบวับมากมาย อะไรของมึงมึงชงอะไรมาเยอะแยะ เอ้ยมันเหลือว่ะเหลืออีกประมาณ ห้าสิบหกสิบ ก้อนว่ะไปยืนยันมากูมีหินประมาณสี่สิบสองก้อนนะครับปกติผมจะดวงดีอยู่ที่ปาย่อนนะเพราะว่าผมกดคลิกเดียวนี่คือแบบขึ้นเลย เห็นปะทันปะเนี่ยมองทันปะเนี่ย นี่คือเพื่อนๆฮัลโหลฮัลโหลนี่นี่ขึ้นแล้วนะนี่คือออฟแมวผมขึ้นแล้วนะเว้ย เมื่อกี้มองทันกันใช่ไหม ว่าแบบปกติแล้วอ่ะผมจะดวงดีอยู่ปลาย่อนกดปุ๊บขึ้นปั๊บอะไรอย่างเงี้ยมองทันกันอยู่ใช่ไหมเสร็จแล้วนี่คือเสร็จแล้วขอให้มึงไม่ save ขอให้เผลอกดซ้ำ ผมกดซ้ำกันผมกดขัดเกลาอีกรอบนึงก็ขึ้นอีกอะเอาเดี๋ยวปะเชื่อปะไม่ไม่ไงโม้ไปงั้นก่อนขอให้ได้โม้ไปก่อนตั้งแต่มีลูกหน้ากระทืบขึ้นทุกวันได้แอคเลยเกิน report แป๊บถามจริงเกินปุยมุยบันทึกจ้า go แต่มันขาด strength อีกแค่สิบเองนะฝากการ์ดผมน่าจะฝากไปหมดแล้วนะการ์ด strength เนี่ยจะมี Beast เนี่ย Beast ฝากไปแล้วแล้วก็จะมีสเปคเออสเปคสเปคสเปคขาดอีกสองใบได้ strength แปดน่าสนใจเอ่อ sting นี่ถูก alarm เหรอได้ strength อีกแปด sting ใบละสามแสนเท่านี้มาสักพักละ ได้แต่เกาหัวแกรกๆแล้วก็ alarm ใบละสองแสนเจ็ดลดกว่านี้ไม่ได้แล้วครับซื้อมา แลกร้อยชั้นซื้อแล้วไม่ทันแล้ว จากตัวนี้นะ เก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นะครับผมฝากการ์ดเข้าไปฝากการ์ดเนี่ยนับฝากการ์ดเนี่ยนับ เนี่ยได้ strength เพิ่มสิบเอ็ดได้ attack เพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย เห็นปะจาก เก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย กลายเป็น เก้าหมื่นสามพันสองร้อย ครับอันนี้คือได้โบนัสแล้วแต่อาหารตอนแรกที่กินไปอ่ะไม่นับนะได้ strength มาสิบเอ็ดพอดีเลยเราขาด strength อยู่สิบเอ็ดพอดีเลย ดีครับจำผมได้ไหมครับกับวลีที่ว่าไม่เกิดวันนี้แล้วจะเกิดวันไหนเอ้ย เอาเรื่องเกินไนท์ฮอกจำเป็นต้องอัปเดตไหมครับไม่จำเป็นครับไนท์ฮอกใส่แหวน strength สองข้างนี่ดีไหมครับดีนะแต่ก็ยังไม่ดีที่สุดแต่ก็ดีเป็นลำดับลำดับสองแล้วอะดีที่สุดจากที่แบบว่าส่องส่องสุลต่านมานะครับก็คือใส่ strength ข้างแล้วก็ประดับปูข้างแบบนี้ดีลำดับสองคือ strength สองข้างนั่นแหละครับต่อให้เป็นประดับฟ้าก็เหมือนกันประดับฟ้าก็ดีครับถือว่าดีครับ ดี พี เอส ขึ้นมาเป็นประมาณน่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบล้านได้นะครับเพิ่มขึ้นมาอีกสิบล้านกับการย้ายออฟแถวเดียวเดี๋ยวเราก็จะย้ายออฟอีกเนี่ยเรายังเหลือเงินอีกห้าล้านเจ็ดเราน่าจะย้ายได้อีกประมาณสองแถวอะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วแหละย้ายออฟผมแต่ออฟอาวุธเนี่ยไม่ไหววะย้ายออฟแม่งหนักออฟอาวุธนี้ย้ายหนักไปหน่อยน่าจะทำไม่ไหว สิบเอ็ดล้านแปดแสนอ่ะก่อนหน้านี้นะครับมีคนถามว่าดู ดี พี เอส เนี่ยดูยังไงครับพี่นี่ดูตรงนี้ ดี พี เอส แปลว่า damage per second นั่นก็คือ damage ต่อวินาทีก็คือดูค่าเฉลี่ยของเราไม่ว่าเราจะ skill ไหนแรงเท่าไหร่แทงร้อย อยยี่สิบ แทง หนึ่งร้อยสิบ ล้าน แทง หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้าน แทง หนึ่งร้อยสี่ ล้านอะไรก็ตามแต่ หรือบาง skill มันจะแรงเกินไป หรือบาง skill เหลือ ห้าสิบ ล้านเนี่ยอะเนี่ยเหลือ ห้าสิบสาม ล้านเนี่ยครับบาง skill จะขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านก็มี มันก็จะรวมๆกันออกมาแล้ว ก็คือว่าค่าเฉลี่ยของเราทำ damage ได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปด ล้านต่อวินาที หารเป็นต่อวินาทีจากเวลาทั้งหมดที่เราตีออกไป เราตีไปทั้งหมด สองหมื่น ล้าน อันนี้คือเกือบเกือบ สองหมื่น ล้านแล้วนะ ตกแล้วบอกเป็นตัวเลขตรงนี้แล้วกัน เราตีไปทั้งหมด สองพัน เอ็ม เฉลี่ยแล้วเหลือ สิบเอ็ดจุดเจ็ด เอ็ม ต่อวินาที ปกติแล้วจะมีฝากการ์ดเนี่ยจะมี สอง อันน่ะ Strength เนี่ยมีอยู่ใน Beast นะครับ ได้ Strength มาทั้งหมด สี่ แปด สิบสอง รวมกันเป็นทั้งหมด ยี่สิบสี่ แล้วก็ฝากใน Spectre ได้มา สี่ กับ แปด รวมกันเป็น สิบสอง เออรวมแล้วก็ได้ Strength กลับมา สามสิบหก จากการฝากการ์ด วันนี้ก็จริงๆก็หมดแล้วนะครับ คอนเทนต์ที่เรามาทำย้ายออฟแมวกัน เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูอยู่นะครับยังไม่ได้กดไลค์นะครับผมยังไงกราบขอกดไลค์ผมหน่อยแล้วกันนะครับกราบขอการกดไลค์หน่อยสักคนละหนึ่งคลิกแล้วกันนะครับผมแล้วก็ Majestic Shop รับเติมเกมราคาถูกเป็นสปอนเซอร์ของช่องผมเองไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ